ขอนั่งด้วยครับ
ตรงนี้นั่งไม่ได้ มีคนนั่งแล้ว
ขอโทษครับ
ตรงนี้มีคนนั่งแล้ว
ครับขอโทษครับ
เออ คุณคะ ตรงนี้ว่างอยู่มานั่งตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับ
สบายดีนะคะ
ครับ
เออคุณทำงานอะไรคะ
เอ่อทำงานก่อสร้างครับอยู่ไซต์งานข้างหน้านี่เอง
อ๋อ ก็งานใช้แรงงานทั้งนั้นเลยนี่แล้ว
ครับ
กินแค่นี้พอเหรอคะ
ต้องพอครับคือ มีเพิ่งมีจดหมายส่งมาที่บ้านนะครับว่าลูกผมติดมหาลัยแล้ว ผมก็เลยคิดว่าผมต้องประหยัดมากขึ้นกว่านี้ครับลูกสาวผมเขาจะได้ไม่ต้องมาห่วงเรื่องเงินเรื่องทองอะไรเขาได้ตั้งใจเรียนได้เต็มที่ครับ
เออ งั้นทานในนี้ ทานด้วยกันได้นะคะ
ขอบคุณมากครับ
น้องคะคิดเงินเลยค่ะ
ได้ค่ะ ของคุณแปดสิบบาทค่ะ
ของพี่ช่างก่อสร้างคนนั้นด้วยนะ คิดรวมกับฉันเลย
อ๋อได้ค่ะ ถ้ารวมแล้วก็ร้อยสามสิบบาทค่ะ โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ้อแล้วต่อไปถ้าพี่ช่างก่อสร้างคนนี้มาทานที่นี่ก็ลงบัญชีฉันไว้เลยนะ ไม่ต้องคิดเงินเขา
ได้เลยค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวมะลิยินดีรับใช้ค่ะ